ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ ลงก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็เป็นหมายแถวแถวบ้านสะอางนะครับ แถวป่าบ้านสะอางครับผม ป่าใหญ่ครับผม ครับ มันจะมีที่โล่งครับผม ที่โล่งเห็นนกลงหลายตัวครับผม รู้นกต่อจะขันหรือไม่ขันครับผม อยู่ข้างป่าด้วยครับ ครับผม ว่าจะไปใส่ตรงนู้นครับผม ใส่เลาะๆตรงนู้นครับ เห็นลง 3-4 ตัวครับผม ครับ เดี๋ยวไปหาที่ใส่กันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม วันนี้ก็เอาเพชรน้ำหนึ่งมาครับผม นกหลัก ออกบ่อยครับผมจะได้ชินครับ แต่นี่ข้างป่าไม่รู้จะขันหรือไม่ขันครับผม ครับผมฝากติดตามช่องชลีบ้านทุ่งด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม โอ้ว่าจะใส่สักหน่อยเจ้าของที่เข้ามาครับผม ครับ ครับนกบินขึ้นครับ เจ้าของที่เข้ามา ครับ นกลงเต็มนะครับผม น่าจะ ใส่ตรงนี้น่าจะ นกป่าน่าจะตื่นไม่กล้าลงนะครับผม หรือเจ้าของที่เข้ามา ครับผม ย้ายมาใส่ฝั่งนี้ครับผมเมื่อกี้จะใส่ฝั่งนู้นพอดีเจ้าของก็มาครับ เขาอยู่ตรงกระท่อม นกน่าจะไม่ทำครับ ก็เลยย้ายมาทางนี้ครับผม ครับผม เดี๋ยวมาดูครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม เมื่อกี้ตีปีกมาต้น อยู่ขานี่ครับ ตีปีกมาตรงนู้นตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับ โอ้ย ไม่เข้ามาหาเลยครับ นี่ครับ ตีปีกมาไล่คูกันอยู่ตรงนี้ครับผม ตีปีกมาไล่คูอยู่ต้น อยู่คานะครับ เรียกสับเร็วมากครับตัวนี้ ทำดีครับเหมือนลูกผสมเลยครับผม ทำดีครับผมแต่นกต่อ เรียกเรียกหยุดหยุดเรียกเรียกหยุดหยุดครับ อีกามันบินเข้าไปเข้ามาครับผม กาเยอะมากครับ นะครับ โอ้เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม นะครับไอตัวที่มัน เรียกสับเร็วมันอยู่ตรงนี้ครับผม ตีปีกไปฝั่งนู้นครับ บินวนไปวนมา นกต่อไม่ทำเอาครับผม ตื่นอีกาครับ อยู่ข้างป่าด้วยครับผม ป่าใหญ่ ครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนครับผม เสร็จตอนแรกก็นี่ครับบินอ้อมมานี่ครับผม มาเกาะอยู่นี่ครับต้น หว่างกลางนะครับ นกต่อเรียกก็ไม่ลงครับผม น่าจะเป็นตัวเมียครับผม ขันอยู่ตรงนู้นครับให้เรียกสับเร็วครับผม นี่ครับ มันเรียกอยู่ตรงนี้ครับผม ในคลิปก็น่าจะได้ยินครับได้ยินเสียง มาเรียกอยู่พุ่มนะครับพุ่มไปใกล้ต้นตาลนะครับ ครับผม เก็บเลยครับผม ไม่ได้แต้มเหมือนเดิมครับ อากาศก็ มีพายุเข้าครับผม นี่ครับมืดตึ๊บเลยครับผม ครึ้มทั้งวันครับ มาก็ช่วงบ่ายๆแล้วครับผม ครับรถก็จอดอยู่ฝั่งนู้นครับ นกต่อก็ นก ทำก็ตื่น อีกาครับผม ขันขันหยุดหยุดครับ เป็นป่าใหญ่ด้วยครับผม นกก็เป็นนกใหม่ด้วย กำลังได้2แต้มครับผม ครับผม ก็มาถึงรถแล้วครับ หมายก็เป็นหมายบ้านสะอางครับผม หมายบ้านสะอาง หมายก็มาที่มาเก็บเห็ด แถวๆนี้ครับผม เห็ดฐานครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาถางโล่งหมดแล้วครับ ก็เห็ดก็ไม่ขึ้นครับผม ไม่มีเห็ดขึ้นนะครับ เจ้าของที่เขาก็มาถางครับ แต่ก่อนก็มาเก็บอยู่แถวนี้นะครับผม ครับผม หมายบ้านสะอางครับผม ครับก็ หมายนี้ก็นกเยอะครับผม นกเยอะมากขันเต็มเลยครับผม เป็นป่าใหญ่นะครับ ครับผม ก็ไม่ได้แต้มครับผม นกต่อก็ไม่ค่อยจะทำครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ